นี่ตามกันมาวะ
ดูเบนคือดูบ้า
ปลามาอีกแล้วมา
เบนเดี๋ยวรอพี่บีแป๊บนึงดอกไม้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ลงไปได้นิดเดียวเลยครับเพราะเดี๋ยวเขาซ้อมต่อ
ได้แป๊บเดียว แล้วพอซ้อมต่อแล้วคือแบบ
จะให้รอตอนให้รอไหมหรือว่ากลับเลย
กลับเลยก็ได้
ให้กลับ
กลับเลยนะจะได้บอกคนอื่น
เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า ได้
แต่นี่รอดอกไม้แป๊บนึงพี่เขาไปเอาอยู่
พี่ก็รอดอกไม้อยู่
อยู่ไหนกันวะ
น้องลงไปแป๊บนึง
เหมือนพี่สาวหรืออะไรสักอย่างนางมารู้สึกว่า
อยู่ไหนกันหมด
นางดูเดินมันอยู่เดินมองอยู่ เราวันนี้เราเยอะไหมวันนี้กองไว้ไหม
แล้วตอนซ้อมเนี่ยน้อง
อยู่ไหนกันหมดวะ นัดบอกให้มาข้างหน้าเนี่ย
บอกให้กลับเลย
ใครนะฮะ
ลูกปลาเจ้าฝุ่นอยู่ข้างหน้าอย่าง
พี่เข้ามาพี่เข้ามา
มาถ่ายเดียวนะ
มาเร็วถ่ายรูป
ครับ
อยู่
ครับ
สนุก
ครับมาใคร
มากับเจ้าฝุ่นกับลูกปลา
อ๋อ โอเคครับพี่เป๊ปขอบคุณมากครับวันนี้ครับ ไม่ได้เจอกันนะ
ดูสตอรี่แบบยัดอีกแล้ว ยัดเดี๋ยว
อยู่ไหนอะ
วันนี้เจอ
อ๋อเหรอแล้วฝน
ไม่เจอเดี๋ยวจะรอถามอยู่มาตอนไหน
คนอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ที่หน้าเวทีเลยครับ
หรือว่าจะเอาตรงไม่มีคนไหม อ๋อเบนซ์รับผม
เป็นมาถ่ายด้วยกัน
ให้เบนถ่ายรูปก่อน
ฮัลโหล
ให้หมีไปด้วย
พี่จุ๋ม
<laughs>
ได้ถ่ายรูปด้วยให้พี่เอียดให้ก่อน พี่เอียดเยอะอ่ะ
อ่ะใครต่อ
ถ่ายรูปพี่โป๊ไปพี่โป๊ไป เอาพวกพี่ถ่ายเหรอ ถ่ายรูปด้วย
มันจะตรงเนี้ยระยะมันจะไม่ได้ต้องขยับนิดนึง
ให้แต่ก่อน
ต้องแป๊บนึงนะ
ถ่ายให้พี่เต้ถ่ายได้ไหมพี่เต้ถ่ายได้ไหม
แป๊บนึง
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพี่ปูให้ก่อนแล้วก็จะถ่ายรูปก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ถ้าเป็นเซตเนี้ยเพราะว่า ยังไม่ได้ถ่าย
ใช่
เชิญเชิญเชิญ เดี๋ยวขอที่หน่อย
ถ่ายให้พี่ปู ให้พี่เต้ถ่าย
เบน
จับตัวยากมาก
พี่จุ๋มแป๊บนึงพี่จุ๋ม แป๊บนึงเดี๋ยวให้เขาถ่าย เดี๋ยวให้เขาถ่ายครับพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอที่นิดนึง เพราะว่าเอาทีละคนนะ
โอ้นอนถ่าย
เอาไหมเอาทีละคน ให้ตรงนี้เขาไปก่อน เบน